สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเบิ้การโตวาที่ยูทีมอลขอสวรรด์นักเขตกับเราหน่อยมื่อวานี้คนก็จะมาตังคมูโตวาที่ยูทีมอลขอสวรรดิ์นักเขน่ะแล้วนี่เราจะพาทุกคนเข้าไปเบิ้งชมงานข้างในกันเลยบ้านขอทุกอย่างตามเดิมตื่นเลยคนหนึ่งตื่นแล้วพันหนึ่งมีนั่นคือบ่อนลงทะเบียน เราก็จะได้ดไปิววังป่าในการทานอาหารนิดนึงเฉพาะมือเท่านั้นแล้วเขาก็จะเข้าไปทางน สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็จะมาถามนาม้องขโมยซื้อของมูเฮาโน,นที่มาในมือน,นี้นว่าก็จะหัวซื้อเท่าใดนะแลายก็้าถามขอสัมภาษณ์นเนี่ยเกอคนงามแนะนาตัวเองเนี่ยอืมสบายดีเนาะข่อยซื้อฝนเอาแล้วเออดีถามแล้วเนี่ย,อยขอขอือ,อย <c oughs> กระซิบปนอ่ะปน,คน <c oughs> อันนี้ก็คือปนนึ่งแล้วปนซอ คนข่อยต้องออกตัวเอสคนจ้ะเราบ่มีต yeah. ัวเอสแมนวะอ๋อแนนอมันถามความรู้ส anyway. ึกในมือนี้นอมแบบรู้สึกแนวไดนในแบบเขามาั่วมในการตัวทีมนี้กวรู้สึกพอนเนาะเพราะคนลายคนนี้แหละแล้วบอร์ชโอ้โหตัวรู้สึกงามงามก็คือมือแหละรู้สึกงามี คนในคณะของพวกเขาแล้วเขาไปเบิ่งตอนที่กเจาตัววาทีกับตอนทานอาหารกันเลยบ้ากินนใน่สดขักคนอื่นก็จะไเห็นด้าความ้นาร้างด้กวนกานตวนดนที้าตนใกา้กั้นะาัั ตอนนี้เขาก็ออกมาจากงานเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเขาก็จะพาทุกคนไปเบิ่งโซนอาหารในมือนี้เนาะเพราะว่าก็จะมีคูบป้องอาหารให้สบายในการทานอาหารในมือนี้เนาะไปเลยเริ่มบอนแขกครับเซิร์ท่านอกก็คือเอามานันไปแขก <laughs> แขกครับเซอร์นี่ก็คือ แดกดับเซอร์นาเนาแนะนำตัวเองแน่สบายดีน้องสื่อเมลี่ยันยุคขนาดยังขนานานาซาตโอเคคซื้อคนาดอุยบัไดได้ตัดตออตัดต่อเอาเรามา่อคนสัมผัสเบอร์นอว่าเป็นบันไดเราในการตื่นเช้าเมื่อคืนนี้โ็สุดสื่อเลยสุดใสแหงนาเลยเนี้ อีกนนึงลืมในน้ำไปในน้ำไปดีเนาะขอซื้อนท้ทคุณัยชมพรเนาะนำ้นำคุณน้ำคุณอะไรอยู่ขนาด<ะ>อ๋ออยู่ขนาหลักสูตรนันทศาสเนาะนะะ <cs uk> ้าอ้อเก็นเด็อดมันก็้งกอง น้องเขาไปเบิ่งโซนอาหารอะ thank you ขอบใจทุกคน Thank you นี่ก็คือหน้าขนมที่ h ได้เนาะทุกคนมันก็จะมีขนมอันี้แล้วขนมอันี้แล้วจะกินให้เบิ่งเนาะว่าขนมสองอันนี้าจะกินจริงได้ตอนนี้องนี่ก็คือขนมนาะมันเป็นขนมมะกรูดกับสังขยาเนาะ้เราจะมาสัมภผษณ์ กกสบายดีเดี๋ยวเสียังสบายดีชื่อเดือนจะอยู่กันไหนคณะบริหารเป็นอะไรอาหารมื้อนี้ยังมไม่ได้กินเลยเชื่อใจบัวได้หนาะนะมาบอกขนมพ่อเต๋อมาป่วยบางแล้ว <c oughs> แล้วเขาจะพาทุกคนมาเบิงขนมอันที่สองเนาะที่ผู้บองที่สองที่เขาจะออกมากินว่ากขจะเอาสิเอาอย่างอ้อมให้พวกเขากินตอนนี้ก็ขอตัวไปกินขนมก่อนบ๊ายเจ๊ดูขอบคุณแดงครับอีกแบบนี้หน่ทุกรูปแบบสัญญาณมา